ให้พี่มองเห็นเนื้อคนเดียวพอ ถ้าพร้อมแล้ว 4 เพลงสุดท้ายกับพวกเราลุกขึ้นเต้นเป็นเพื่อนได้ไหมคะ อย่างเงียบสิ ได้นะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ค่ะ
เรียกกันทีแล้วก็สนกันทีถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาอยากจะดื่มน้ำจันทร์ให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาและจะทานจะเอาไปเผาไม่ดีก็จะมีดนตรีแล้วก็ไฟแสงสีเป็นพยาน ทั้งทีฉันว่าดื่มกันทั้งทีพวกเราคืนนี้ต้องมี ลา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  ลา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  ลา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  Let's slow it down, little bit. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down, little more. ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์เร็วไปเร็วไปช้าลงนิดนิด
ดีพี่ก็เสียจังเลยคนมันเกรงใจเอาตะลึงตามเคย
อกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะสงกรานต์รู้ว่าขึ้นบ้านใหม่
วันหยุดสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งทีละกรรมที่เราเต้นเปิดแต่ขวดใหญ่ถ้ารวยเงินทองรู้ว่ามองบางแค่นั่งรถเมล์รถเป็นต้องเมาโอ้ใครไปชีวิตคนเรามี
ขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าก็มีออกเอ้าออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
ลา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 
Let's slow it down, little bit. ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
ช้าไปช้าไปลิ้นไป
Let's slow it down, little more. ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลงนิดนิด
จะทนเต็มที่ถ้าให้ดีคืนนี้ต้องมีเมาอยากจะดื่มน้ำจันทร์ให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอันตรธานเราไปผับไหนดีที่จะมีดนตรีแล้วก็ไฟแสงสีเป็นพยานทั้งที่ใช่ว่าดื่มกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้องมีเมา
ไอชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
ขึ้นแล้วก็ลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลง
ออกกำลังกายมีเข้าต้องมีออก
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
น่ารักอ่ะ
ให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์
ไปไปช้า
Slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
Slow it down little more
ขับรถเมาเหล้าเมาแอลกอฮอล์
ไปไปช้าลงนิด สนุกกันต่อเลยแล้วกันนะคะ อยากให้เปิดไฟจังเลยมันดูเหมือนแบบไม่มีคนเต้นเลยอ่ะ เราไม่มีกำลังใจร้องเลยใช่ไหม
ได้
โอ๊ยโอ๊ยต้องจับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยต้องจับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม
หัวไหล่ตูดจะเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะนั่นแตะแตะแตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะชนก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละอย่างมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด
เข้าไปในผับมีแต่สาวสวย
จับเลยจับเลยจับเลย
ๆเต้นอยู่ในผับกับผู้ชายล้อหล่อ
จับเลยจับเลยจับเลย
ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอ
จับเลยจับเลยจับเลย
หัวอองไหล่อองอองตูด
หัวไหล่ตูด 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 หัวไหล่ตูด
แต่เนื้อต้องตัว
หัวไหล่ตูด
ถ้าเจอผู้ชายหน้าหนาเข้ามาทำปากหมาเข้ามาทำหัวนั่นหัวนี่หัวไหนจะเอาแต่หัวใจจะไม่เอาหัวตูดผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหัวประเภทนี้แหละชัวร์ชอบมองที่ปากหมาปากแห้งปากปากไม่มีหูลุกกระโดดแดงตูดเข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆ
จับเลยจับเลยจับเลย
เต้นอยู่ในผับกับผู้ชายล้อหล่อ
จับเลยจับเลยจับเลย
ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอ
จับเลยจับเลยจับเลย
หัวอาไหล่อาอาตูด
หัวไหล่ตูด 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 หัวไหล่ตูด
เรียนเรียนหัว
แต่เนื้อต้องตัว หัวไหล่ตูด
หมดแรงหรือยัง หมดแรงหรือยัง ไม่งั้นเลิกแล้วนะจบเพลงนี้เลิกแล้วนะ มันไม่มีคนเต้นเลยเนี่ย อ๋ออยู่นู่น คำเตือนห้ามเที่ยวกันเวลา2 เดี๋ยวเมาแล้วหลับจะขับรถกลับไม่ได้ เอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูด
แตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูด
ทุกส่วนมันสลับกันหมดถ้ามองแล้วอยากจะซดก็ระวังที่ แตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละอย่างมาลูก
กระโดดแน่ตูด เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆจับเลยจับเลยจับเลย
เต้นอย่างในผับผู้ชายล้อหล่อ
จับเลยจับเลยจับเลย
ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ
จับเลยจับเลยจับเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตูด
หัวไหล่ หัวไหล่
ตูด
หัว หัว หัวเจ็บเจ็บเจ็บหัวไม่แตะเนื้อต้องตัว หัวไหล่ตูด โอ๊ยโอ๊ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหม แล้วเบรกสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าคนเต้นน้อย ถ้าคนเต้นน้อย เรามาร้องเพลงช้ากันแล้วกัน ฮะ เต้นอยู่ ก็มันไม่เห็นน่ะ อ๋อถอดแว่น ก็ไม่เห็นน่ะเต้นตรงนี้สิเนี่ยข้างหน้าไม่เต้นเลยขออนุญาตนะด้านหน้านี่คือไม่เต้นเลย เต้นให้คุ้มค่าบัตรสิ หรือว่ายังไงหัวเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
แรงแต่จริง
ฮะ พอเอาเพลงวัยรุ่นมาก็ไม่เต้นไม่บอกอะวันหลังก็ได้แบบนี้ไม่เก่ง
โอ้ย เฮ้ยมันมีอันนี้ จักรยานขี่ไปโซ่
ก็ไม่เต้นอีกไม่เสียเวลาเอาเพลงนี้เลยละกันมา เต้นไม่ได้ก็ช่วยร้องหน่อยละกันนะโอเคนะ
อะไรวะ
โลกใบนี้เหมือน
มีคำจากไม่พ้นทุกคนเธอสิ่งต้องห้าม รู้ว่าไม่ดี แต่ผู้หญิงขนาดไหนหัวใจก็ยังอยู่นั้นไม่รู้ทำไมถึงได้ เลวสิ้นดี คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย ก็ได้แต่ทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ รักหัวใจทำไมไม่รักเหลือคนยังโสดตั้งนาน รักก็ไปสิ อยากจะใช่ไหมหัวใจทำไมไม่ฟังหัวใจของเธอก็ไม่ว่า ดูบ้างสิ คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที
ร้องได้ไหม
ไม่อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้
ข้างหลังสุดยอดมาก
จริงๆก็พอ
ข้างหน้าอย่ายอมเร็ว
ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆ
ร้องได้
สมควรตายแต่จะให้ทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ
ขอดูมือหน่อยได้ไหม Put your hands up. ดูด้วยเดี๋ยวไฟดูด
คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่จะให้ทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ ทำไงมาทั้งหัวใจ รักเธอ
บ๊ายบาย กลับบ้านกันดีๆนะ อะไร ก็ข้างหน้าไม่เต้นเลยข้างๆโทษข้างหน้านะข้างหน้าเขาไม่เต้น ฮะ ข้างๆเต้นแต่ข้างหน้าไม่เต้นอ่ะ อะไร ฮะ ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลังเขาเต้นไงแต่ข้างหน้าไม่เต้นน่ะ
อยากมี feel แบบยัวเยียแบบวัยเด็ก
อะไรต่อยกันมาเล่าออกมาดิ ใส่แว่นแล้วมันทรงพลัง ทรงพลัง อันนี้เพลงสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่เต้นเนี่ยพวกเราจะเสียใจละ เอางี้ถ้าข้างหน้าเต้นเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง แต่ถ้าข้างหน้าไม่เต้น ก็ลง ก็บีบมาไม่ต้องลง เพลงสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะคะในค่ำคืนนี้ เนาะก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายความทรงจำดีๆกับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะอย่าลืมนะไปดูย้อนหลังได้ที่ไอฉีอีนะคะแล้วก็เพลงนี้พวกเราก็ตั้งใจมอบแม้ว่าจะเคยร้องไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ตั้งใจมอบให้กับทุกๆคนให้มีรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกันในค่ำคืนนี้นะคะ ไป เอาใหม่ได้ไหมคะ ฝากเอาไว้ก่อนนะเพราะที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเราคุยกันก่อนนะไว้เราจะเจอกันวันพระวันพระไม่มีคนเดียวแต่ช้าไม่มีคนเดียว ต้องฝ่ายและใจไม่มีคนเดียวเธออยากจะรักกับพี่ก็รักคนนี้ก็ได้ที่จะมาหาว่ากันความรัก ก็อยากให้ดูจะเป็นคนนี้ก็จะรู้จะพูดจะมองไม่ว่าเธอละเอา
เบื่อคนนินทาและใช่สิมีพี่มันจนนะไม่อยากตัดใจเป็นภาระไว้รอให้พี่รวยก่อนนะวันพระไม่มี สาไม่ได้มีคนเดียว สาไม่ได้มีคนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีคนเดียวไม่อยากจะรักก็พี่รอเลยคนดีขอถ้าพี่กลับมาหาของเงินทองมากมาย ไม่ได้ไม่ดูถูกเราเป็นคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่เอาวะเอาวะ
ไหนลองไปเช็คข้างล่างหน่อย
ไหนคนเต้นคะ ไม่มีใครเต้นเลย
ไม่ร้องแล้วมั้ง
กันไว้คงไม่ได้ไปไกลตา รีบกลับมาหาฉันที
โอ้ละน้องต้องรอดีๆเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาถ้าตอนจะกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตา รีบกลับมาหาฉันทีอีกรอบ โอ้ละน้องต้องรอดีๆเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาถ้าตอนจะกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตา รีบกลับมาหาฉันที สุดท้าย โอ้ละน้องต้องรอดีๆเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาถ้าก่อนจะถูกกันไว้คงไม่ได้ไปไกลตา ไม่ไปแล้วนะ เอ้า ไม่มีใครเรียกด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพรักทุกคนมากๆแล้วเจอกันอีเวนต์หน้าในงานต่อๆไปคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะ Thank you for coming. Love you.
ทุกคนครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะ มีเจอกันด้วยนะเจอกัน